สนับสนุนรายการโดย บี สองศูนย์หนึ่งศูนย์ การแข่งขันอาคารอนุรักษ์พลังงานครั้งแรกของประเทศไทย สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะพบกับ Energy Update กับดิฉันสร้อยฟ้าโอสุคนทิพย์ค่ะ วันนี้พิเศษนะคะ เราจะพาท่านผู้ชมมาอัปเดตโครงการ Building Energy Award of Thailand หรือว่า บี สองศูนย์หนึ่งศูนย์ กันค่ะ หลังจากเปิดตัวไปเกือบ หนึ่ง ปีแล้วนะคะ ทั้ง สิบเจ็ด อาคารก็ได้รับเงินสนับสนุนบางส่วน จากสำนักงานนโยบายและแผนพลังงานกระทรวงพลังงาน เพื่อนำไปปรับปรุง และก็เปลี่ยนแปลงอุปกรณ์ต่างๆ ให้เกิดการประหยัดพลังงาน และสร้างจิตสำนึกกับคนในองค์กรและผู้ที่เกี่ยวข้องนะคะ และก็คาดว่าจะเกิดผลประหยัดพลังงานได้นะคะ โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยก็มากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และภายในปลายเดือนกันยายนนี้นะคะ ก็จะมีการประกาศผลการแข่งขันของโครงการ บี สองศูนย์หนึ่งศูนย์ กันแล้วค่ะ เดี๋ยววันนี้พาท่านผู้ชมมาอัปเดตกันนะคะ ว่าแต่ละอาคารนั้นเขาเดินหน้าไปถึงไหนแล้วค่ะ ภายหลังจากโครงการ บี สองศูนย์หนึ่งศูนย์ ได้เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่โรงแรมเซ็นทรัลแกรนด์แอทเซ็นทรัลเวิลด์โดยมีนายแพทย์วรรณรัตน์ชานุกูล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานในช่วงเวลานั้นเป็นประธานในพิธี เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม มาจนถึงวันนี้เกือบ หนึ่ง ปีเต็มแล้วกับช่วงเวลาการแข่งขันของอาคารชั้นนำทั้ง สิบเจ็ดบวกสอง ที่ได้ปรับปรุงอาคารและได้จัดกิจกรรมต่างๆขึ้นอย่างมากมาย แหมท่านผู้ชมคะ แข่งขันกันทำความดีขนาดนี้แล้วต้องเอามาเล่าสู่กันฟังนะคะ ว่าแต่ว่าใครเป็นใคร และอาคารไหนมีมาตรการโดดเด่นอะไรกันบ้าง แล้วไปถึงไหนแล้ว เราไปอัปเดตพร้อมๆกันค่ะ ประเภทกลุ่มโรงเรียนสำคัญมากค่ะ เพราะนอกจากจะอนุรักษ์พลังงานแล้ว โรงเรียนยังเป็นแหล่งสร้างเยาวชนรุ่นใหม่ให้ใส่ใจเรื่องอนุรักษ์พลังงานด้วย โรงเรียนเตรียมอุดมเข้าแข่งขันในคอนเซปต์เย็นสบายโดยไม่ติดแอร์ โดยปรับสภาพความสบายในห้องเรียน ไม่ต้องใช้ระบบปรับอากาศ และได้ทำเป็นบทเรียนเข้าหลักสูตรการเรียนการสอนด้วย ขณะนี้ใช้งานจริงแล้วค่ะ โรงเรียนสตรีวิทยาเข้าแข่งขันในคอนเซปต์สตรีวิทยารวมพลังรักพิทักษ์โลก ติดตั้งระบบควบคุมอาคารอัตโนมัติ ห้องเรียนนี้เป็น Energy Lab มีการวัดและบันทึกการใช้พลังงานแยกเป็นรายห้อง มีแผงควบคุมการแสดงผลรวม น้องๆนักเรียนจะได้เรียนรู้การใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ ขณะนี้ใช้งานได้แล้วค่ะ โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยเข้าแข่งขันในคอนเซปต์ตึกยาวร้อยปีกับเทคโนโลยีสีเขียว พื้นที่ใต้หลังคาตึกยาว ได้ติดตั้งฉนวนกันความร้อน และภายในอาคารมีการติดตั้งอุปกรณ์ควบคุมการทำงานของอุปกรณ์ภายในอาคารแบบอัตโนมัติ หรือ Mini Building Automation System
ติดฉนวนกันความร้อนบนดาดฟ้าของตึกยาวเพื่อที่จะช่วยลดในเรื่องของอุณหภูมิ เพื่อที่จะให้ห้องนั้นมีความเย็นนะครับ เพื่อลดในเรื่องของการใช้เครื่องปรับอากาศให้มากขึ้นนะครับ
นักเรียนทั้ง สี่พันหกร้อย คนเนี่ย มาฝึกอบรม ให้เขาได้รับความรู้สร้างขุมกำลังในการประหยัดพลังงาน
นักเรียนจะได้จิตสำนึกและเอาใจใส่ต่อการอนุรักษ์พลังงาน โรงเรียนคาดหวังว่าสิ่งเหล่านี้จะทำให้เด็กเกิดความตระหนัก ในฐานะที่เขาเป็นเยาวชนของชาติ
ประเภทกลุ่มสถานีโทรทัศน์เป็นกลุ่มที่ใช้ไฟและเครื่องปรับอากาศอย่างหนัก มาตรการอนุรักษ์พลังงานที่โดดเด่นจึงเกี่ยวข้องกับเครื่องปรับอากาศโดยตรง สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยเข้าแข่งขันในคอนเซปต์สถานีโทรทัศน์เบอร์ ห้า ปัญหาใหญ่ก็คือเครื่องปรับอากาศอายุเก่าแก่และกินไฟมาก มีการติดตั้งระบบ Chiller Plant Manager ควบคุมการทำงานของระบบปรับอากาศ มาตรการใช้เครื่องทำน้ำเย็นประสิทธิภาพสูง และติดตั้งระบบแสดงผลการใช้พลังงาน สถานีโทรทัศน์โมเดิร์นไนน์ทีวีเข้าแข่งขันในคอนเซปต์ เอ็ม คอท Let's Go Green มีการติดตั้งระบบ Chiller Plant Manager ควบคุมการทำงานของระบบปรับอากาศ ปรับปรุงอาคารสำนักงาน ติดตั้งระบบควบคุมการทำงานของเครื่องทำน้ำเย็น การใช้หลอด แอล อี ดี ประหยัดพลังงาน
เรายังมีประชาสัมพันธ์อีกนะคะให้
อ๋อ
บุคคลภายนอกเนี่ยได้พบกับสิ่งที่เราประชาสัมพันธ์เพื่อนำไป ไม่ว่าจะเป็นอักษรวิ่งซึ่งวิ่งประชาสัมพันธ์ตลอด แล้วก็ทำเพจเวลาแจ้งรายการทุกคนก็จะดูว่าเอ๊ะเวลารายการอะไร
รายการต่อไปเป็นอะไร
ทุกทุกสื่อครับจริงๆ ทุกสื่อนะครับไม่ว่าจะเป็นสื่อหลักจะเป็นสถานีโทรทัศน์วิทยุ หรือสื่อใหม่ๆ ที่เราทำทั่วช่องโทรทัศน์เคเบิลดาวเทียม สื่ออิเล็กทรอนิกส์เว็บไซต์อะไรต่างๆ ทุกวันนี้ก็ใช้ศักยภาพทุกสื่อที่เรามีครับในการ
ประเภทกลุ่มผู้ผลิตรายการ จี เอ็ม เอ็ม Grammy สื่อสำหรับคนรุ่นใหม่ ขอเป็นผู้นำการอนุรักษ์พลังงานด้วยเทคโนโลยีใหม่ๆ เข้าแข่งขันในคอนเซปต์ Energy Innovator โดยนำระบบควบคุมอาคารอัตโนมัติตามสภาวะอากาศ การปรับคุณภาพน้ำด้วยประจุไฟฟ้า การผลิตก๊าซชีวภาพจากน้ำเสีย การติดตั้งหลอดไฟ แอล อี ดี ขณะนี้ติดตั้งเสร็จแล้วค่ะ เจ เอส แอล Global Media เข้าแข่งขันในคอนเซปต์ Save Energy Green Media ได้เปลี่ยนหลอดฮาโลเจนเป็นหลอด แอล อี ดี ในสตูดิโอ ขณะนี้ใช้งานได้แล้วค่ะ Workpoint เข้าแข่งขันในคอนเซปต์ Green Studio ให้เป็นสตูดิโอที่ทันสมัยและประหยัดพลังงาน มีการติดตั้งกังหันลมผลิตไฟฟ้าร่วมกับพลังงานแสงอาทิตย์ และปรับปรุงการสั่งจ่ายน้ำเย็น และลมเย็นในอาคาร ให้สอดคล้องกับภาระปรับอากาศอีกด้วย ขณะนี้ก็ใช้งานได้แล้วค่ะ
เรามีลมที่เหลือจาก chiller นะคะ เราก็มาใช้ปั่นกังหันนะคะ เพื่อเกิดไฟฟ้าเพื่อมาใช้กับลานจอดรถนะคะ แล้วก็มีการปรับปรุงในระบบเรื่องเกี่ยวกับการเปลี่ยนหลอดไฟในลานจอดรถนะคะ
แกรมมี่เนี่ยเป็นตึกที่นำน้ำเสียที่อยู่ในระบบเนี่ยนะครับ เอากลับมาทำให้เกิดพลังงานได้ มันก็จะต้องใช้จุลินทรีย์เข้าไปเป็นตัวเร่ง ในที่สุดแล้วเมื่อผ่านกระบวนการไปสักระยะหนึ่งเนี่ยก็จะเกิดเป็นแก๊สมีเทน แก๊สมีเทนเนี่ยเราก็เอามาปั่นเครื่องปั่นกระแสไฟฟ้า แล้วก็นำไฟฟ้านั้นกลับมาใช้ในตึกได้เช่นกัน
เรามีตัวลงถ่ายเป็นของตัวเอง เดิมเราใช้เป็นหลอดไฟพวกทังสเตนเนี่ยฮะเราก็มีการเปลี่ยนจากตัวหลอดไฟที่เป็นหลอดหลอดไฟพวกทังสเตนครับไปเป็นหลอดที่เรียกว่าตัว แอล อี ดี
ประเภทกลุ่มโรงพยาบาล โรงพยาบาลต้องใช้ไฟฟ้าและเปิดเครื่องปรับอากาศตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ค่าไฟจึงสูงมาก โรงพยาบาลกรุงเทพ ส่งอาคารทั้ง สิบ อาคารเข้าแข่งขันในคอนเซปต์ผ่าตัดใหญ่การใช้พลังงาน ใช้เงินลงทุนในการปรับปรุงทั้งระบบกว่า เจ็ดสิบ ล้านบาท ลงทุนผ่าตัดระบบปรับอากาศแบบ District Cooling Plant เป็นภารกิจฟื้นคืนอาคารให้มีประสิทธิภาพ และประหยัดพลังงานสูงสุด ขณะนี้งานติดตั้งแล้วเสร็จกำลังทดสอบระบบค่ะ โรงพยาบาลบ้านแพ้วองค์การมหาชน เข้าแข่งขันในคอนเซปต์ โรงพยาบาลอนุรักษ์พลังงาน มีการปรับปรุงระบบปรับอากาศในอาคารสมเด็จย่าหนึ่งและสอง โดยการติดตั้ง Water Cool วี อาร์ วี System แทนเครื่องปรับอากาศแบบแยกส่วนสำหรับอาคารหนึ่ง และติดตั้งอุปกรณ์ ไฟ Plus Technology ในเครื่องปรับอากาศแบบแยกส่วนสำหรับอาคารสอง โรงพยาบาลรามาธิบดีเข้าแข่งขันในคอนเซปต์ โรงพยาบาลสุขภาพดี Fit and Firm ทำการเปลี่ยนอวัยวะสำคัญในการใช้พลังงานคือ เครื่องทำน้ำเย็นประสิทธิภาพสูง และติดตั้งระบบแสดงผลการใช้พลังงาน ใช้เงินลงทุนสูงสุดในกลุ่มอาคารราชการคือ ยี่สิบห้า ล้านบาท
เปลี่ยนหลอดไฟ ที ไฟว์ นะครับ ประมาณ หมื่นสี่พัน หลอดนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ดำเนินการไปบางส่วนแล้วนะครับ จะเห็นว่าเดินเข้ามาภายในโรงพยาบาลเนี่ยจะมีหลอดไฟ ที ไฟว์ ติดกระจายอยู่ทั่วๆไป
เรา คาดหวังว่าในการปรับพฤติกรรมนี้เนี่ยเป็นผลดีต่อบุคลากรของเรา เราสามารถเปลี่ยนพฤติกรรมเขาได้ในเรื่องการรักสิ่งแวดล้อมลดพลังลดพลังงานเนี่ยฮะผมว่าจะทำให้ทุกอย่างดีขึ้น
ปรับปรุงนะครับระบบแอร์ให้มีประสิทธิภาพแล้วก็มีการประหยัดพลังงานมากขึ้น ส่วนชุมชนเนี่ยเราก็มุ่งเน้นไปที่เยาวชนเลยนะครับจากโรงเรียนนะครับที่ใช้ในเขตบ้านแพ้วเนี่ยนะครับนำมาจัดนิทรรศการประกวด แข่งขัน
ประเภทกลุ่มมหาวิทยาลัย จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ส่งหอสมุดกลางอาคารมหาธีรานุสรณ์เข้าร่วมแข่งขันในคอนเซปต์ ห้องสมุดควบคุมความชื้น จุดสำคัญในการปรับปรุงอยู่ที่การลดความชื้นในห้องสมุด และประหยัดพลังงาน ควบคุมคุณภาพอากาศภายในอาคาร โดยนำอากาศจากภายนอกอาคารหรือ Fresh Air เข้าสู่อาคาร มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ นำสำนักหอสมุดเข้าแข่งขันในคอนเซปต์หอสมุดรู้ใช้ รู้รักษา รู้คุณค่าอนุรักษ์พลังงาน ได้ปรับปรุงกรอบอาคาร ด้วยการใส่กระจกทั้งอาคาร เพื่อลดการรั่วไหลของอากาศเย็นจากกรอบอาคาร และอีก สิบห้า มาตรการต่อเนื่อง ขณะนี้เสร็จสมบูรณ์แล้วค่ะ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ส่งหอสมุดป่วยเข้าแข่งขัน ในคอนเซปต์ รักคนอ่าน รักพลังงาน คือต้นแบบอุทยานการเรียนรู้ มีการเปลี่ยนหลอดฟลูออเรสเซนต์ สามสิบหก วัตต์ในหอสมุด เป็นหลอด แอล อี ดี ทั้งอาคาร และติดตั้งท่อนำแสงอาทิตย์หรือ solar tube เพื่อเพิ่มแสงสว่างอีกด้วยค่ะ ขณะนี้เสร็จสมบูรณ์และใช้งานแล้วค่ะ มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญวิทยาเขตสุวรรณภูมิเข้าแข่งขันในคอนเซปต์ Green University มีการติดตั้งอุปกรณ์ปรับความเร็วรอบหรือ วี เอส ดี ที่ Secondary Pump ปรับปรุงประสิทธิภาพการระบายความร้อนของหอผึ่งเย็น
สิ่งที่เราคาดหวังร่วมกันของทีมงานก็คือว่าเราจะได้ประหยัดพลังงานทำให้ประชาคมของเราได้มีจิตสำนึกในการที่จะ ร่วมกันอนุรักษ์นะครับแล้วประหยัดพลังงาน
เรานำอากาศภายนอกเข้ามาเพื่อลดปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์ในห้องสมุดหลังคาดาดฟ้าที่มีความร้อนสูงมากเพราะว่าเป็นหลังคาคอนกรีตขนาดใหญ่ เพราะฉะนั้นเราก็ใช้วิธีพ่นโฟม พี ยู นะคะประมาณหนึ่งนิ้วแล้วก็มีพ่นคอนกรีตทับก็จะช่วยทำให้ความร้อนเข้าสู่อาคารเนี่ย ลดน้อยลง
เป็นการนำให้เยาวชนของชาติเราเนี่ยโดยเฉพาะยิ่งนิสิตในมหาวิทยาลัยเนี่ยได้ตระหนักถึงความสำคัญของการอนุรักษ์พลังงาน
เราคิดในแง่ของการทำให้เกิดสำนึกของคนธรรมศาสตร์ในวงกว้างเพราะเราเชื่อว่าคนเหล่านี้ออกไปแล้วเมื่อจบการศึกษาเขาจะไปเป็นผู้นำในวงการต่างๆ
ประเภทกลุ่มศูนย์การค้าเป็นกลุ่มที่ใช้พลังงานสูงมาก ไปดูที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์กันค่ะ เข้าแข่งขันในคอนเซปต์ Green World ลงทุนรวมทั้งหมดสูงกว่า ห้าสิบ ล้านบาท มีการปรับอัตราการไหลน้ำเย็นของเครื่องทำน้ำเย็นตามภาระโหลดในแต่ละช่วงเวลา และมาตรการติดตั้งระบบ พี วี Solar Cell การฉีดฉนวน พี ยู บนหลังคาเพื่อลดความร้อนเข้าสู่ตัวอาคาร ศูนย์การค้าสยามพารากอนเข้าแข่งขันในคอนเซปต์ Green Society หลอดไฟทั้งห้างประมาณ สองหมื่นหกพัน หลอด ถูกปรับเปลี่ยนเป็นหลอดไฟประหยัดพลังงาน และควบคุมระบบไฟฟ้าแสงสว่าง โดยใช้ระบบควบคุมอัตโนมัติ ร่วมกับบัลลาสอิเล็กทรอนิกส์ชนิดหรี่แสง ขณะนี้เสร็จสมบูรณ์และใช้งานแล้วค่ะ
เราก็สามารถคืนทุนทั้งโครงการเลยนะ เมื่อหักเงินช่วยเหลือแล้วเนี่ยสามารถคืนทุนได้ต่ำกว่า สอง ปี ก็ถือถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่านะฮะ
เงินลงทุนที่ลงไปก็ถือว่าเป็นการลงไปเพื่อเพื่อลูกหลานของเรา พวกเราจะต้องช่วยกันรักษาโลก รักษาพลังงาน อนุรักษ์พลังงาน และก็ลดการใช้พลังงาน
และอีกสองสมาคมกิตติมศักดิ์ที่เข้าร่วมโครงการ โดยไม่ได้ขอรับเงินสนับสนุนในการปรับปรุงอาคาร คือสมาคมวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์และสมาคมสถาปนิกสยามในพระบรมราชูปถัมภ์แต่ก็เต็มไปด้วยบทบาทของสองสมาคมพี่ใหญ่ที่ทำหน้าที่ผลักดันให้เกิดกระแสของการก่อสร้างและปรับปรุงอาคาร โดยให้คำนึงถึงการประหยัดพลังงาน เพื่อให้อยู่สบายและใช้พลังงานอย่างพอเพียง อย่างเช่นโครงการที่มีชื่อคุ้นๆหูว่าอาคารเขียว โครงการ บี สองศูนย์หนึ่งศูนย์ ได้รับการสนับสนุนจากกองทุนเพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงาน สำนักงานนโยบายและแผนพลังงานกระทรวงพลังงาน ดำเนินงานโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีค่ะ นับตั้งแต่แต่ละอาคารตอบรับภารกิจเข้าร่วมแข่งขันในโครงการ บี สองศูนย์หนึ่งศูนย์ ทุกอาคารต่างมีพี่เลี้ยง เป็นทีมที่ปรึกษาด้านพลังงาน ต่างมุ่งมั่นในการแสดงเจตนารมณ์เพื่อเป็นต้นแบบอาคารอนุรักษ์พลังงาน แต่ละคนก็พร้อมที่จะร่วมกันคิดและวางแนวทางกลยุทธ์ในการรณรงค์ให้คนทั้งในและนอกองค์กรเกิดการอนุรักษ์พลังงาน พร้อมที่จะร่วมกันค้นเพื่อหามาตรการที่ปรับปรุงการใช้พลังงานในอาคารให้ดีขึ้น และพร้อมที่จะร่วมกันทำเพื่อให้เกิดผลประหยัดด้านพลังงานให้เห็นผลได้จริง ทั้งในองค์กรและในระดับประเทศท่านผู้ชมคะโครงการ บี สองศูนย์หนึ่งศูนย์ นั้นสำนักงานนโยบายและแผนพลังงานกระทรวงพลังงานใช้เงินงบประมาณนะคะ สี่ร้อย ล้านบาทค่ะทำให้เกิดการประหยัดพลังงาน แล้วก็คาดว่าจะคืนทุนได้ประมาณสัก สี่ ปี แต่ที่ได้มากกว่าตัวเงินก็คือการสร้างจิตสำนึก การรับรู้ แล้วก็รวมถึงการสร้างขุมกำลังด้านการอนุรักษ์พลังงานให้มากยิ่งขึ้นค่ะ เกือบหนึ่งปีเต็มของโครงการนี้นะคะ ถือว่าเป็นชัยชนะของประเทศไทยค่ะ เพราะว่าโครงการนี้เกิดจากขุมกำลังความคิดความมุ่งมั่น และความเสียสละของทุกๆคน ทุกฝ่ายที่ทำให้เกิดผลสำเร็จในการสร้างบุคลากรด้านการอนุรักษ์พลังงาน ซึ่งถือว่าเป็นขุมกำลังสำคัญของประเทศต่อไปอย่างแท้จริงค่ะ เพราะการอนุรักษ์พลังงานเป็นเรื่องง่ายๆ ใกล้ตัวที่คุณทำได้ค่ะ